ปรากฏว่านี่ก็ Fortuner อีกเหมือนกัน แต่เป็นลูกครึ่งนะครับอายุ สิบเก้า ปี คุณผู้ชมดูสภาพรถ Fortuner ก่อน แล้วรถคันนี้เป็นลูกครึ่งอายุ สิบเก้า ปีเนี่ยนะฮะขับรถไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าน้องทัศนี คุณผู้ชมครับน้องเสียชีวิต นี่คือสภาพของรถ Fortuner ที่ชนรถน้องทัศนี และล่าสุดมันมีวงจรปิดตอนที่ฝรั่งขับรถชน ชื่อว่านายลูวิสนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูวงจรปิดสักนิดหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
เอากล้องวงจรปิดจะได้ยินก็คือลักษณะก็คือมีการขับรถตามกันมาแล้วขับด้วยความเร็วแล้วชนนะนี่
โอ้ย อุ้ย อันนี้คือขับยังไงมันเหมือนกับไม่
ก็คือสวนทางอะ
สวนทางกันเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็
นี่ฮะ
เหมือนว่า
เดี๋ยวดูนะฮะ จะเป็นเสียงกรี๊ดของน้องมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะใช่ฮะ
ก็คือน่าจะเป็นเสียงกรี๊ดของน้องทัศนีนาทีสุดท้ายที่มาพร้อมกับเพื่อนกุลธิดาปรากฏกุลธิดาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะส่วนน้องทัศนีตายคาที่แล้ววงจรปิดพบว่า Fortuner ได้แซงรถยนต์ของชาวบ้านมาด้วยความเร็วก่อนจะประสานงากับรถมอเตอร์ไซค์ของน้องทัศนีจนเกิดประกายไฟและลากรถมอเตอร์ไซค์ไปไกลหลายสิบเมตรนี่อันนี้คือวงจรปิด
อีกมุมหนึ่งจะได้ยินเสียงแล้วชาวบ้านวิ่งไปดูฮะซ้ายมือเดี๋ยวเปิดเสียงขึ้นมาก็ได้ฮะ
มีภาพอันนี้คือตอนเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจน้องกุลธิดานะฮะเพราะน้องทัศนีเนี่ยตายคาที่ขณะเดียวกันทัศนีเนี่ยขาซ้ายขาดด้วยนะฮะถ้าเทียบกับวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า Fortuner มาเร็วมากขณะที่นายลูวิสเองคุณผู้ชมฮะไปตรวจแอลกอฮอล์แล้วลูกครึ่งไม่ได้เมานะฮะคำถามคือมันเกิดอะไรล่าสุดวันนี้เดี๋ยวขอดูสภาพที่เกิดเหตุของจริงตอนกลางวันหน่อยทีมข่าวเราลงไปตรงบริเวณซอย เขาเรียกซอยอะไรนะ
ซอย
มาบเยเรียเหรอ
ใช่ฮะ
อ่านผิดก็ขออภัยนะฮะ โดยเบื้องต้นเป็นซอยขนาดเล็ก ซอยเล็กขนาดนี้ทำไม Fortuner ฝรั่งขับเร็วเหลือเกิน เห็นบอกว่าวันนี้มีพวกน้ำนงน้ำแดงเนี่ยเหมือนกับมาเชิญวิญญาณ ล่าสุดเราได้คุยเนี่ยนะฮะกับคุณชานิน แกกำลังขายของอยู่แกเห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
ใช่แกเล่าให้ฟังบอกว่านะตอนที่เกิดเหตุในตัวเองเนี่ยก็คือขายของอยู่แถวนี้ปรากฏได้ยินเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงชนตามกล้องวงจรปิดเลยผมก็ตกใจวิ่งออกมาดูปรากฏเห็นรถ Fortuner เนี่ยเขายังไม่ได้หยุดรถทันทีเขาก็รถเนี่ยถลายมาเรื่อยๆแล้วก็มาจอดอยู่แถวๆหน้าร้านของตัวของพี่ชานินเนี่ยแหละบอกนะตอนเกิดเหตุเห็นตัวคนขับ Fortuner ลงมาจากรถแล้วเขาพูดไทยคำอังกฤษคำพูดผิดๆถูกๆเสียงสั่นๆแล้วก็พูดอะไรไม่ได้ว่าเล่าเหตุการณ์ไม่ได้นะตอนนั้นเองก็เลยมีการโทรแจ้งตำรวจกู้ภัยก็เข้ามาถึงที่เกิดเหตุก็ฝากหน่อยถนนแถวนี้มันเป็นเส้นทางชุมชนจะขับรถก็ต้องช้าๆนิดหนึ่งฮะ
ก็แบบกระทันหันมากเลยครับผมแบบว่า มาเร็วมากครับผมแบบตั้งตัวไม่ทันเลยครับรถมาด้วยความเร็วเกือบร้อยอะครับผม
เออ
ครับขี่มา เขาก็ขี่มาแซงกันมาตั้งแต่อีกซอยฝั่งทางนู้นนะครับ ไม่เบรกเลยครับไอ้ตรงแยกก็ไม่ผ่อนก็เลยมาปุ๊บ มอเตอร์ไซค์อีกเลนหนึ่งมันก็ขี่กลางเลนใช่ไหมแล้วมันเขาอาจจะหลบอะไรสักสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยไปชนมอเตอร์ไซค์ที่มาเลยประสานกันครับ
คุณผู้ชมครับและปรากฏว่าวันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปติดตามเรื่องนี้เราไปเจอพี่ของน้องทัศนีนะฮะเพราะน้องอายุ สิบเก้า ปีท่านเองพี่สาวบอกว่าเอาจริงครอบครัวลูคัสเนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นชาวต่างชาติแล้วขับรถในไทยแล้วชนคนตายให้ญาติมาจ่ายค่าช่วยเหลือ ห้าหมื่น บาทเป็นค่าเยียวยาแต่พี่ชายบอกยังไงก็ไม่คุ้มมันไม่สามารถเอาน้องสาวผมกลับมาได้และที่สำคัญก็คือคือต่างชาติเป็นคนขับก็เลยยังไม่มั่นใจว่าเขาชำนาญเส้นทางหรือไม่
ดิ่ง ตอนนั้นดิ่งเลย
โอ้พี่
มัน
ผมพูดไม่ออกเลยพี่
ได้ไปที่เกิดเหตุไหมครับน้อง
ไม่ได้ไปพี่ผมผมตรงไปโรงพยาบาลไปหาน้องก่อนเลยพี่
อืม
มันแบบ
ตอนนั้นก็ใจสลาย
สุดๆอะพี่น้องสาวน้องสาวน้องสาวคนเล็กผม
เออ อืม
น้องสาวในท้องยังแบบ เพิ่งอายุสิบสิบสิบเก้าเพิ่งสิบเก้าที่ผ่านมาเองพี่ยังแบบใช้ชีวิตที่ยังแบบ
เออ
ยังไม่ยังไม่
ยังไม่คุ้มเลย
ยังไม่คุ้มอะพี่มันมันไม่ยังไม่ควรนะพี่
เออ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คน คนก็เป็นคนอายุ สิบเก้า เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
อา
ลูกครึ่งมั้งครับ
ลูกครึ่งเหมือนกัน ได้พูดคุยอะไรกับเขาบ้างไหม?
ยังไม่คุยเลยพี่เขาขนาด มางานเขายังไม่มาเลยพี่ ฝั่งเขาส่งตัวแทนมาว่าเขาส่งตัวแทนเขาบอกว่า เออฝั่งนั้นเขานี่นะแบบตกใจอยู่นะแบบ
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ
ช็อกอยู่
ช็อกอยู่ผมผมก็แบบ
อา
เอาแล้วผมไม่ช็อกเหรอ
อา
ผมไม่ช็อกเหรอทำไมถึงแบบ ไม่แสดงสปิริตมาหน่อยก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะพี่ผมก็แบบ แต่ก็เขาก็ยังดีที่เขามาไม่ได้หนีไม่ได้อะไร
อาก็คือมาช่วยเยียวยงเยียวยาอะไรให้เราอะเนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ยังยังดีที่เขาแบบส่งตัวแทนมา
อืม เห็นว่ายังไงบ้าง
ไม่กล้าดูพี่
อา
ได้ยินเห็นเขาเล่าว่ามีเสียงกรีดร้องกรีดตอนเสียงกรีดแล้วตุ้ม
อา
เนี่ยแหละครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็เป็นไปตามที่พี่ชายบอกน่าจะเป็นเสียงกรี๊ดสุดท้ายตอนน้องตกใจแล้วก็จากไปเลย